สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่องการแยกสารกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าการแยกสารคืออะไรนะคะ การแยกสารก็คือการแยกองค์ประกอบของสารผสมแยกออกจากกันให้กลายเป็นสารบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในการแยกสารเนี่ยจะต้องมีวิธีในการแยก โดยเราจะดูวิธีที่ง่ายและเหมาะสมที่สุดในการแยกสารนั้นๆนะคะ ซึ่งเรากันเลยนะคะ วิธีแรกก็คือ การใช้แม่เหล็กดูด การใช้ วิธีแรกก็คือการใช้แม่เหล็กดูด ในการใช้แม่เหล็กดูดเนี่ยก็จะใช้แยกสารที่แม่เหล็กสามารถดูดออกจากสารที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดออกได้ นะคะ อ่างงไหม เอาใหม่นะคะ การใช้แม่เหล็กดูดก็คือแยกสารที่แม่เหล็กดูดออกจากสารที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดออกได้ อย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างผงตะไบ ผงตะไบเหล็กนะคะ ผงตะไบเหล็ก กับผงกำมะถัน ผงกำมะถัน ซึ่งหนูๆจะเห็นว่าระหว่างผงตะไบเหล็กกับผงกำมะถัน แม่เหล็กสามารถดูดอะไรออกได้คะ อ่าใช่ก็คือผงตะไบเหล็กนะคะ แม่เหล็กสามารถดูดออกได้ ส่วนกำมะถันแม่เหล็กไม่สามารถดูดออกได้ ตัวอย่างต่อไป ผงเหล็กกับผงถ่าน ผงเหล็ก กับผงถ่าน ซึ่งตัวอย่างนี้แม่เหล็กสามารถดูดผงเหล็กออกได้ แต่ไม่สามารถดูดผงถ่านได้ ค่ะหนูๆพอที่จะเข้าใจหรือยังคะในวิธีแรกการใช้แม่เหล็กดูดนะคะ ค่ะถ้าเราเจอในกรณีแบบนี้ล่ะ ถ้าเราเจอผงเหล็ก ผงเหล็ก ทราย แล้วก็ น้ำตาล อ่ะหนูๆจะแยกยังไง ก่อนอื่น หนูมองก่อนว่าแม่เหล็กสามารถใช้แม่เหล็กสามารถดูดสารไหนออกก่อนได้นะคะ ก็คือตัวเนี้ย ถ้ามีกรณีสามตัวอย่างเงี้ย มีผงเหล็ก มีทราย มีน้ำตาล กรณีแรกนะคะ ให้หนูใช้แม่เหล็กดูดผงเหล็กออกก่อน ตรงนี้ให้แยก แยกผงเหล็กออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำไปละลายน้ำเพื่อนำทรายออก เราจะแยกทรายนะคะ ตัวที่สองก็คือแยกทราย ตัวที่สาม อ้าว แล้วหนูหนูว่าถ้าหนูอยาก ได้สารละลายน้ำ อยากได้น้ำตาลล่ะ ต้องทำยังไง จากนั้นเราก็นำสารละลายน้ำตาลเนี่ยไประเหยแห้ง แล้วหนูก็จะได้น้ำตาลออกมานะคะ ในวิธีนี้ ครูแนะนำว่าในการแยกให้เราแยกผงเหล็กแล้วก็ทรายแล้วก็น้ำตาลตามลำดับนี้นะคะ หากผงเหล็กเปียกน้ำมันจะแยกออกยากนะคะบางครั้งหนูๆบอกว่าเอ้ยเอาไปละลายน้ำก่อนเพื่อที่จะแยกแล้วค่อยใช้แม่เหล็กดูดออกตรงนี้ถ้าผงเหล็กเปียกน้ำดูดออกยากค่ะ ค่ะในการ ในการใช้แม่เหล็กดูดออกเนี่ยหนูๆพอที่จะเข้าใจแล้วเนาะต่อไปเรามาดูวิธีที่สองนะคะวิธีที่สองก็คือการกรองนะคะวิธีที่สองดูการกรอง วิธีที่สองการกรอง อ่าการกรองเรามาดูว่าการกรองเนี่ยจะแยกของแข็งกับของแข็งนะคะ ตรงที่เป็นของสารที่เป็นของแข็งกับของแข็ง ออกซึ่ง ของแข็งกับของแข็งนี้จะต้องมีอนุภาคต่างกันเดี๋ยวครูจะ วงเล็บไว้นะคะอนุภาคต่างกัน เอาง่ายๆอนุภาคต่างกันก็หมายความว่าขนาดต่างกันนั่นแหละนะคะหรือใช้ในการแยก ของแข็ง กับของเหลว ซึ่งของแข็งกับของเหลวนี่ก็คือของแข็งไม่ละลายในของเหลวเดี๋ยวครูจะวงเล็บไว้นะคะ ของแข็ง ไม่ละลาย ในของเหลว ไม่ละลายในของเหลว อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ครูจะแยกทรายกับน้ำ แยกทรายกับน้ำนะคะ ในการแยกทรายกับน้ำครูก็จะเอา เอาสารละลายตรงนี้ไปละลายน้ำนะคะ เอาไปละลายน้ำ แยกทรายกับน้ำเนาะ แยกทรายในบีกเกอร์นี้ก็จะประกอบด้วยทราย แล้วก็น้ำจากนั้นครูก็จะเอาไปกรองนะคะ ดูการกรองนี่คือบีกเกอร์นะคะ บีกเกอร์แล้วก็ใส่กรวยกรองเข้าไป กรวยกรอง แล้วก็พับด้วย กระดาษกรองอีกชั้นหนึ่งเนาะ กระดาษกรองทีเนี้ย ครูก็จะเอาสารละลายจากบีกเกอร์เนี้ยเทใส่ เทใส่กรวยกรองนะคะ เพื่อกรองจากนั้น ทรายที่มีอนุภาคใหญ่ก็จะค้างที่กระดาษกรอง ส่วนน้ำที่มีอนุภาคเล็กกว่าก็จะลงมาที่ก้นบีกเกอร์อย่างนี้นะคะนี่คือเป็นวิธีการกรอง ต่อไปผงเหล็กกับน้ำก็จะใช้วิธีเดียวกันกับการแยกทรายกับน้ำนะคะ ค่ะเรามาดูวิธีต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะวิธีที่สามก็คือการใช้กรวยแยก การใช้ กรวยแยก ซึ่งการใช้กรวยแยกนี้เราจะแยกของเหลวกับของเหลวนะคะแยกของเหลว กับของเหลวออกจากกัน ทีนี้ในการแยกของเหลวกับของเหลวออกจากกันเงื่อนไขก็คือว่า ของเหลวสองชนิดนี้จะต้องมีการแยกชั้นชัดเจน ของเหลวนี้จะต้องมีการแยกชั้นชัดเจน แยกชั้น ชัดเจน หรือไม่ก็มีความหนาแน่นต่างกัน ความหนาแน่นต่างกัน อ่ะอย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างก็คือ เช่น แยกน้ำมันกับน้ำ น้ำกับน้ำมัน ตรงนี้นะคะเราจะใช้กรวยแยกในการแยกนะคะ อ่ะเราไปดูวิธีต่อไปกันเลย วิธีที่สี่ก็คือการสกัด การสกัด ซึ่งการสกัดก็จะมีสองวิธีด้วยกันก็คือการสกัดด้วยไอน้ำ การสกัดด้วยไอน้ำแล้วก็การสกัดด้วยตัวทำละลาย เรามาดูวิธีแรกนะคะการสกัดด้วยไอน้ำ สกัดด้วยไอน้ำ ในการสกัดด้วยไอน้ำเนี่ยให้หนูๆนึกถึงน้ำมันหอมระเหยนะคะ ซึ่งในการสกัดก็จะสกัดสารที่มีจุดเดือดต่ำ สารที่มี จุดเดือดต่ำ จุดเดือดต่ำ สองก็คือระเหยง่าย ระเหยง่าย สามไม่ละลายน้ำ ไม่ละลายน้ำ แล้วก็ตัวที่สี่คือเมื่อสกัดออกเมื่อสกัดแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ ใส บวกกลิ่น คือจะไม่มีสีออกมานะคะ อย่างเช่น เช่นการสกัดน้ำมันหอมระเหย น้ำมันหอมระเหย สรุปก็คือการสกัดด้วยไอน้ำเนี่ย ให้หนูๆมองดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ ใส แล้วก็มีกลิ่นแล้วก็ให้หนูๆนึกถึงน้ำมันหอมระเหยนะคะต่อไปเรามาดูวิธีสกัดด้วยตัวทำละลาย สกัดด้วยตัวทำละลาย ในการสกัดด้วยตัวทำละลายเนี่ยเราจะใช้แยกของผสมที่มีความสามารถในการละลายกัน และผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ กลิ่นแล้วก็สีนะคะ น้ำมันเหลืองแล้วก็น้ำมันเขียว ที่ต่อไปนะคะก็คือการกลั่น การกลั่นก็จะแบ่งออกเป็นการกลั่นธรรมดา การกลั่นธรรมดาแล้วก็การกลั่นลำดับส่วน กลั่นธรรมดาแล้วก็การกลั่นลำดับส่วนนะคะเรามาดูวิธีการกลั่นธรรมดากันก่อน การกลั่น เรามาดูวิธีการกลั่นธรรมดาก่อนนะคะ การกลั่นธรรมดาก็จะใช้แยกของแข็งกับของเหลว แยก ของแข็ง กับของเหลวออกจากกันนะคะ โดยที่ของแข็งและของเหลวจะต้องมีจุดเดือดต่างกันมากๆอย่างน้อยก็คือยี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไป ตรงนี้ ของแข็งกับของเหลวจะต้องมีจุดเดือดต่างกันมากๆจุดเดือด ต่างกันมากๆต่างกันมากๆประมาณยี่สิบ คือมากกว่ายี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไป นะคะ ถ้ายิ่งจุดเดือดต่างกันมากยิ่งสามารถแยกออกจากกันได้ดีนะอย่างเช่น อย่างเช่น แยกเกลือกับน้ำ แยกเกลือกับน้ำ แล้วก็แยกน้ำตาลกับน้ำ แยกน้ำตาล แยกน้ำตาลกับน้ำ อย่างนี้นะคะต่อไปเรามาดูการกลั่นลำดับส่วน การกลั่นลำดับส่วน การกลั่น แยกของเหลวกับของเหลวแยกของเหลว กับของเหลว ซึ่งของเหลวกับของเหลวเนี่ยจะต้องมีจุดเดือดต่างกันน้อย ของตัวนี้จะต้องมีจุดเดือดต่างกันน้อย จุดเดือด ต่างกันน้อยในจุดเดือดต่างกันน้อยก็ประมาณ สองถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ อย่างเช่นการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมในการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมก็จะได้ ผลิตภัณฑ์ที่ยังเป็นสารละลายอยู่ซึ่งไม่เป็นสารบริสุทธิ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมก็จะเรียงเรามาดูผลิตภัณฑ์ที่ ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมนะคะ ผลิตภัณฑ์ ที่ ได้จาก การกลั่น ปิโตรเลียม อันแรกก็จะเป็น แก๊สมีเทน แก๊สมีเทน นะคะ แก๊สมีเทน น้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล น้ำมันหล่อลื่น พาราฟีน น้ำมันเตา แล้วก็ยางมะตอย สุดท้ายนะคะ ยางมะตอย ซึ่งเรามาดูแผนผังในการ กลั่นลำดับส่วนกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแผนภาพในการกลั่นลำดับส่วนนะคะ ในการกลั่นลำดับส่วน สารที่มีจุดเดือดต่ำจะ ออกมาเร็วกว่าสารที่มีจุดเดือดสูงนะคะ เอาง่ายๆคือจุดเดือดต่ำเอาง่ายๆคือจุดเดือดต่ำจะอยู่สูง จุดเดือดสูงจะอยู่ต่ำนะคะ เรียงลำดับการออกดังนี้นะคะ อันแรกนะคะก็คือก๊าซมีเทนจะออกมาก่อนนะคะ ซึ่งก๊าซมีเทนหรือก็จะเป็นพวกก๊าซหุงต้มนะคะ แอล พี จี พวกนี้จะ ประกอบด้วยก๊าซโพรเพนแล้วก็บิวเทนใช้เป็นก๊าซหุงต้มในครัวเรือนบ้านเรานะคะ อันที่สองก็คือน้ำมันเบนซิน น้ำมันน้ำมันเบนซินก็คือหรือเราเรียกว่าพวกแก๊สโซลีนหรือพวกแนฟท่านะคะ พวกนี้ใช้กับรถยนต์นะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซก็จะใช้กับเครื่องบินไอพ่น ซึ่งบ้านเราไม่มีเครื่องบินไอพ่นเราก็จะใช้กับ ตะเกียงนะคะ ต่อไปคือน้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซล หรือเราเรียกว่าน้ำมันโซล่าจะใช้กับรถยนต์นะคะ ต่อไปคือน้ำมันหล่อลื่น น้ำคือ พาราฟีนนะคะ ต่อไปคือน้ำมันเตา น้ำมันเตานี้จะใช้กับเครื่องจักรที่ใหญ่ๆนะคะ คือไม่ต้องไม่ต้องบำรุงรักษามากนะคะ สุดท้ายคือยางมะตอยนะคะ สุดท้ายคือยางมะตอย ต่อไปเรามาดูวิธีการวิธีการจำนะคะ ลำดับในการกลั่นของปิโตรเลียมว่ามีอะไรบ้างนะหนูๆจะต้องจำนะคะว่าลำดับการออกของการกลั่นปิโตรเลียม อะไรออกก่อนอะไรออกหลังนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การจำนะคะ หรือทริคในการจำเวลาหนูเข้าห้องสอบนะคะ อ่าอย่างเช่นครูจะให้ว่าถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็ดี หล่อและบีจะพาเตา และตอยไปเที่ยวนะคะ อ่ามองเห็นไหมคะ อ่าอีกรอบนะคะ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็ดี หล่อและบีจะพาเตาและตอยไปเที่ยวนะคะ เรามาดูอีกทีนึงนะคะ มีก็คือก๊าซมีเทนนะคะ เบนก็คือเบนซิน ก็ก็คือน้ำมันก๊าซ ดีก็คือน้ำมันดีเซลนะคะ หล่อก็คือน้ำมันหล่อลื่น บีก็คือบิทูเมน พาก็คือพาราฟีน เตาก็คือน้ำมันเตา สุดท้ายคือตอยก็คือยางมะตอยนะคะ หนูๆจะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะในการออกข้อสอบเขาจะเรียงจุดเดือด ตัวไหนออกก่อน ตัวไหนออกหลัง